เด็กชายพบสุนัขบาดเจ็บข้างถนน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในอีก5 ปีต่อมาจะทำให้คุณไม่อยากเชื่อ คุณจะไม่เชื่อว่าสุนัขตัวนี้จะทำอะไรหลังจากที่ได้รับความช่วยเหลือ มันไม่ใช่แค่สุนัขที่บาดเจ็บที่ต้องการความช่วยเหลือ แต่สิ่งที่มันทำในอนาคตจะทำให้คุณคิดไม่ถึง เรื่องราวของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และการสอนให้รู้ว่าความซื่อสัตย์และการให้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมาย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความรักจากสุนัขตัวหนึ่งได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กชายคนหนึ่งตลอดไป คลิกดูตอนนี้แล้วคุณจะได้รู้คำตอบ ในวันที่ฝนตกหนัก เสียงฝนที่ตกกระทบพื้นสร้างบรรยากาศอึมครึม ท้องฟ้าครึ้มเหมือนมีเมฆหมอกปกคลุมทั่วทั้งเมือง เด็กชายคนหนึ่งเดินอยู่ริมถนน เขากำลังเดินกลับจากโรงเรียน เสื้อผ้าของเขาเปียกชุ่มไปด้วยฝน ขณะนั้นเขาสังเกตเห็นบางอย่างอยู่ข้างถนน มันคือลูกสุนัขตัวหนึ่ง มันนอนอยู่ที่ขอบถนนดวงตาแดงจากการเจ็บปวด ขาแผลเต็มไปด้วยเลือด เหมือนกับมันไม่สามารถขยับตัวได้ เสียงลมหายใจของมันแผ่วเบา เด็กชายหยุดทันที เขามองไปที่สุนัขตัวนั้น มันสั่นสะท้านเหมือนกับกำลังจะหมดแรง เขาไม่รู้ว่าควรทำอะไร แต่หัวใจของเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่สุนัขกำลังทน เขาไม่สามารถทิ้งมันไว้ข้างถนน เขาเริ่มเดินเข้าไปใกล้ มือของเขาสั่นอย่างเห็นได้ชัด แต่ความกลัวกลับถูกแทนที่ด้วยความเมตตา เขาค่อยๆเอื้อมมือไปแตะที่ตัวของมัน เสียงร้องของมันดังขึ้นเล็กน้อย แต่มันก็ยอมให้เด็กชายสัมผัส เด็กชายยกมันขึ้นอย่างระมัดระวัง เขาพามันไปที่บ้านของเขา ใช้ผ้าห่มห่อหุ้มร่างของมัน และพยายามทำให้มันรู้สึกปลอดภัย เวลาผ่านไปสุนัขตัวนั้นเริ่มฟื้นตัวขึ้น มันเริ่มวิ่งเล่นรอบๆบ้าน มันไม่ได้แค่หายจากการบาดเจ็บ แต่มันเริ่มแสดงความรักและความซื่อสัตย์อย่างไม่รู้จบ อีก5 ปีต่อมา เด็กชายคนเดียวกันตอนนี้เขากลายเป็นชายหนุ่ม เขาเดินออกไปจากบ้านเพื่อทำงาน ขณะที่เขากำลังจะขึ้นรถ เขาได้ยินเสียงดังจากข้างหลัง เสียงของสุนัขตัวนั้น มันวิ่งเข้ามาหาเขา หางของมันกระดิกอย่างมีความสุข แต่มันไม่ใช่แค่การทักทายตามปกติ มันยืนอยู่ตรงหน้าของเขา จ้องตาเขาเหมือนต้องการบอกอะไรบางอย่าง ในขณะที่ชายหนุ่มกำลังงุนงง เขาเห็นสุนัขตัวนั้นหมุนตัวไปทางรถของเขา และมันก็กระโดดขึ้นไปบนที่นั่งคนขับ และมองเขาด้วยดวงตาที่ฉลาดเหมือนมันเข้าใจอะไรบางอย่าง ชายหนุ่มรีบเดินไปหามัน และทันทีที่เขาขึ้นรถสุนัขก็เริ่มเห่าดัง มันเห่าจนเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ความสนุก แต่มันเหมือนกำลังบอกให้เขากลับไป อะไรนะ ชายหนุ่มพูดกับตัวเอง เขาไม่เข้าใจเลย แต่สุนัขยังคงเห่าเหมือนจะบอกเขาว่า มันไม่ใช่แค่การมาอยู่เคียงข้างเขา มันมีบางอย่างที่สำคัญกว่านั้น และในที่สุด ชายหนุ่มตัดสินใจกลับไปบ้าน ขณะที่สุนัขยังคงนั่งอยู่ข้างๆ เหมือนมันรู้ว่าเขาจะต้องไป และมันต้องการให้เขากลับไปเพื่อบางสิ่งบางอย่าง เขากลับไปบ้าน และพบว่า มันมีบางสิ่งที่สำคัญเกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้เขาไม่เคยลืมสุนัขตัวนั้นไปตลอดชีวิตในวันที่ฝนตกหนัก เสียงฝนที่ตกกระทบพื้นสร้างบรรยากาศอึมครึม ท้องฟ้าครึ้มเหมือนมีเมฆหมอกปกคลุมทั่วทั้งเมือง เด็กชายคนหนึ่งเดินอยู่ริมถนน เขากำลังเดินกลับจากโรงเรียน เสื้อผ้าของเขาเปียกชุ่มไปด้วยฝน ขณะนั้นเขาสังเกตเห็นบางอย่างอยู่ข้างถนน มันคือลูกสุนัขตัวหนึ่ง มันนอนอยู่ที่ขอบถนนดวงตาแดงจากการเจ็บปวด ขาแผลเต็มไปด้วยเลือด เหมือนกับมันไม่สามารถขยับตัวได้ เสียงลมหายใจของมันแผ่วเบา เด็กชายหยุดทันที เขามองไปที่สุนัขตัวนั้น มันสั่นสะท้านเหมือนกับกำลังจะหมดแรง เขาไม่รู้ว่าควรทำอะไร แต่หัวใจของเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่สุนัขกำลังทน เขาไม่สามารถทิ้งมันไว้ข้างถนน เขาเริ่มเดินเข้าไปใกล้ มือของเขาสั่นอย่างเห็นได้ชัด แต่ความกลัวกลับถูกแทนที่ด้วยความเมตตา เขาค่อยๆเอื้อมมือไปแตะที่ตัวของมัน เสียงร้องของมันดังขึ้นเล็กน้อย แต่มันก็ยอมให้เด็กชายสัมผัส เด็กชายยกมันขึ้นอย่างระมัดระวัง เขาพามันไปที่บ้านของเขา ใช้ผ้าห่มห่อหุ้มร่างของมัน และพยายามทำให้มันรู้สึกปลอดภัย เวลาผ่านไปสุนัขตัวนั้นเริ่มฟื้นตัวขึ้น มันเริ่มวิ่งเล่นรอบๆบ้าน มันไม่ได้แค่หายจากการบาดเจ็บ แต่มันเริ่มแสดงความรักและความซื่อสัตย์อย่างไม่รู้จบ อีก5 ปีต่อมา เด็กชายคนเดียวกันตอนนี้เขากลายเป็นชายหนุ่ม เขาเดินออกไปจากบ้านเพื่อทำงาน ขณะที่เขากำลังจะขึ้นรถ เขาได้ยินเสียงดังจากข้างหลัง เสียงของสุนัขตัวนั้น มันวิ่งเข้ามาหาเขา หางของมันกระดิกอย่างมีความสุข แต่มันไม่ใช่แค่การทักทายตามปกติ มันยืนอยู่ตรงหน้าของเขา จ้องตาเขาเหมือนต้องการบอกอะไรบางอย่าง ในขณะที่ชายหนุ่มกำลังงุนงง เขาเห็นสุนัขตัวนั้นหมุนตัวไปทางรถของเขา และมันก็กระโดดขึ้นไปบนที่นั่งคนขับ และมองเขาด้วยดวงตาที่ฉลาดเหมือนมันเข้าใจอะไรบางอย่าง ชายหนุ่มรีบเดินไปหามัน และทันทีที่เขาขึ้นรถสุนัขก็เริ่มเห่าดัง มันเห่าจนเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ความสนุก แต่มันเหมือนกำลังบอกให้เขากลับไป อะไรนะ ชายหนุ่มพูดกับตัวเอง เขาไม่เข้าใจเลย แต่สุนัขยังคงเห่าเหมือนจะบอกเขาว่า มันไม่ใช่แค่การมาอยู่เคียงข้างเขา มันมีบางอย่างที่สำคัญกว่านั้น และในที่สุด ชายหนุ่มตัดสินใจกลับไปบ้าน ขณะที่สุนัขยังคงนั่งอยู่ข้างๆ เหมือนมันรู้ว่าเขาจะต้องไป และมันต้องการให้เขากลับไปเพื่อบางสิ่งบางอย่าง เขากลับไปบ้าน และพบว่า มันมีบางสิ่งที่สำคัญเกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้เขาไม่เคยลืมสุนัขตัวนั้นไปตลอดชีวิต เรื่องราวของพวกเขายังคงเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เขารู้ว่า บางครั้งเพื่อนที่เราต้องการที่สุด อาจจะมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด และมันอาจจะเป็นผู้ที่ช่วยชีวิตเราในช่วงเวลาที่เราต้องการที่สุด หลังจากนั้นชายหนุ่มได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เขาเริ่มมีความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่แค่ความสำเร็จหรือสิ่งของที่เรามี แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้นกับผู้คนและสัตว์รอบตัว และในกรณีของเขา ความสัมพันธ์ที่เขามีกับสุนัขตัวนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มีวันเลือนหายไปจากหัวใจของเขา ทุกๆเช้าเมื่อเขาตื่นขึ้นมา เขาจะพบสุนัขนั่งอยู่ข้างๆเตียง เหมือนมันรู้ว่าเขาต้องการอะไรบางอย่าง มันจะอยู่เคียงข้างในทุกๆการเดินทาง ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือความท้าทายใดๆ เขาจำได้ถึงวันที่มันช่วยชีวิตเขา ตอนที่เขาประสบอุบัติเหตุและเกือบจะไม่ได้กลับมา มันไม่แค่ช่วยลากเขาออกจากซากรถที่พัง แต่มันยังช่วยให้เขาคิดถึงความสำคัญของการไม่ยอมแพ้ ในยามที่สิ่งต่างๆดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง หลายปีผ่านไป ชายหนุ่มยังคงพาสุนัขตัวนั้นไปเดินเล่นในสวนทุกวัน เขาจะมองมันวิ่งไปรอบๆ และรู้สึกถึงความซื่อสัตย์ที่มันมอบให้ ทุกย่างก้าวที่มันก้าวไปข้างหน้า เหมือนกับการเตือนให้เขาอย่าหยุดเดินไปข้างหน้า แม้จะมีอุปสรรคหรือแม้จะเผชิญกับความเจ็บปวด จนกระทั่งวันหนึ่งสุนัขตัวนั้นเริ่มอายุเยอะขึ้น มันเดินช้าลงและดูเหมือนมันเริ่มรู้สึกเหนื่อยมากขึ้น ในตอนนั้นชายหนุ่มเริ่มรู้สึกถึงความสูญเสียที่จะมาถึง แต่เขาก็รู้ว่าเขาจะไม่เคยทิ้งมันไป เขาจะอยู่ข้างมันเหมือนที่มันอยู่ข้างเขาตลอดมา การเดินทางของพวกเขามีความหมายมากกว่าคำพูดใดๆ วันหนึ่งสุนัขตัวนั้นนั่งอยู่ข้างชายหนุ่มในสวน มันเห่าดังเหมือนเคย แต่ในวันนี้เสียงเห่านั้นกลับไม่ดังเหมือนเดิม ชายหนุ่มรู้ทันทีว่ามันกำลังจะจากไป มันอยู่ข้างเขามาตลอด และตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่จะให้มันพักผ่อน น้ำตาเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขากอดมันไว้แน่น ขอบคุณนะ เขาพูดเสียงเบา คุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน และในขณะที่เขากอดมันอยู่นั้น สุนัขก็มองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรัก มันยิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะหลับตาลง เหมือนมันรู้ว่ามันได้ทำหน้าที่ของมันจนเสร็จสิ้นแล้ว และมันก็พอใจแล้วที่จะจากไป ชายหนุ่มนั่งอยู่ข้างมันจนสุดท้าย จนเขาแน่ใจว่ามันจะไม่ทิ้งเขาไปคนเดียว และเมื่อมันจากไป เขารู้ว่าเขาจะยังคงพามันไปในทุกๆก้าวของชีวิต เพราะมันจะเป็นส่วนหนึ่งในหัวใจของเขาตลอดไป เรื่องราวของเขากับสุนัขตัวนั้น เป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืม เขารู้ว่าในชีวิตนี้ ไม่ว่าจะเจออะไร การมีใครสักคนที่ยืนข้างๆเรา ไม่ทิ้งเราไป มันคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด จบเรื่องราวของเขากับสุนัขตัวนั้น เป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืม เขารู้ว่าในชีวิตนี้ ไม่ว่าจะเจออะไร การมีใครสักคนที่ยืนข้างๆเรา ไม่ทิ้งเราไป มันคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด แม้เวลาจะผ่านไป แต่ภาพของสุนัขที่เคยอยู่เคียงข้างเขายังคงไม่จางหาย ทุกครั้งที่เขามองออกไปนอกหน้าต่าง ภาพที่เขาจะเห็นคือสุนัขตัวนั้น วิ่งเล่นอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวขจี เหมือนมันยังคงอยู่ที่นั่น พร้อมกับรอยยิ้มที่มีความสุข และพร้อมที่จะทำให้เขารู้สึกถึงความรักที่ไม่สิ้นสุด ในบางคืนเมื่อเขานอนอยู่บนเตียง เขาจะหลับตาลงและนึกถึงทุกช่วงเวลาที่เขาเคยใช้ร่วมกับมัน เสียงเห่าของมันยังคงดังก้องในหู เหมือนเสียงที่บอกให้เขารู้ว่า เขาจะไม่เคยอยู่คนเดียวในโลกนี้ บางครั้งชายหนุ่มจะออกไปเดินในสวนที่เขามักพาสุนัขไป ทุกย่างก้าวในสวนที่เขารู้สึกถึงการมีสุนัขอยู่ข้างๆ มันทำให้เขาเข้าใจว่าทุกความรักที่เขามีให้มัน มันได้กลับมาให้เขามากกว่าแค่การเป็นสัตว์เลี้ยง มันเป็นเพื่อนที่ไม่เคยทิ้งเขาไป และมันจะอยู่ในใจเขาตลอดไป วันหนึ่งชายหนุ่มก็เริ่มแบ่งปันเรื่องราวของเขากับผู้อื่น เขาบอกเล่าให้เพื่อนๆและคนรู้จักฟัง ถึงความสัมพันธ์ที่พิเศษระหว่างเขากับสุนัข และวิธีที่สุนัขตัวนั้นช่วยให้เขาเรียนรู้ความหมายของการรัก การให้และการมีใครสักคนที่ไม่ยอมทิ้งเราไปในยามยาก แม้จะไม่มีสุนัขตัวนั้นอยู่ข้างเขาแล้ว แต่เขารู้ว่าเขาจะยังคงเดินต่อไป ด้วยความเข้มแข็งและความรักที่มันสอนเขา และในที่สุดเขาก็ได้เข้าใจสิ่งที่สุนัขสอนเขามาตลอด มันไม่ได้แค่ช่วยชีวิตเขาในวันนั้น แต่ได้ปลูกฝังความเชื่อในตัวเอง และการรักษาความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความซื่อสัตย์และความรัก ทุกรอยยิ้มทุกการเดินทางที่เขาทำ จะไม่มีวันลืมสุนัขตัวนั้น ที่เคยให้เขามากกว่าแค่ความรัก มันให้เขาความหมายใหม่ในชีวิต ให้เขารู้ว่าแม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ก็ยังมีแสงสว่างที่คอยนำทางเราไปข้างหน้า และในทุกๆวันใหม่ที่เขาตื่นขึ้นมา เขาจะทำให้สุนัขตัวนั้นภาคภูมิใจ เดินต่อไปในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความรัก เพราะเขารู้ว่าในบางครั้ง เพื่อนที่ดีที่สุดของเราคือผู้ที่อยู่ข้างเรา และรักเราอย่างแท้จริง โดยไม่เคยหวังสิ่งใดกลับมา สุดท้ายแล้วเขาก็รู้ว่า ไม่ว่าชีวิตจะพาเขาไปทางไหน เขาจะไม่เคยลืมสิ่งที่สุนัขตัวนั้นทำให้เขา มันจะอยู่ในใจของเขาตลอดไป เป็นเครื่องเตือนใจให้เขาไม่หยุดเดิน ไม่หยุดรัก และไม่หยุดที่จะให้ความรักแก่ทุกคนที่เขาพบเจอ จบ จบ แต่แม้ว่าสุนัขตัวนั้นจะจากไป มันยังคงอยู่ในหัวใจของชายหนุ่มเสมอ เขารู้ดีว่าสิ่งที่สุนัขมอบให้เขานั้นไม่ใช่แค่การอยู่เคียงข้างกันในยามลำบาก มันคือบทเรียนเกี่ยวกับความรักที่ไม่เคยหวังผลตอบแทน มันคือการเรียนรู้ว่าการมีความซื่อสัตย์และการอยู่ข้างกันในทุกสถานการณ์นั้น มันคือความรักที่แท้จริง เวลาผ่านไปชายหนุ่มเริ่มใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมีความหมาย เขาเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างในตัวเขาได้เปลี่ยนแปลงไป ทุกครั้งที่เขาเจออุปสรรคหรือความยากลำบาก เขาจะคิดถึงสิ่งที่สุนัขได้ทำเพื่อเขา และสิ่งนั้นทำให้เขากล้าที่จะลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามเขาจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เหมือนที่สุนัขเคยสอนเขา วันหนึ่งชายหนุ่มเดินไปในสวนที่เขาเคยพาสุนัขไปเล่น ท่ามกลางต้นไม้และหญ้าที่เขียวขจี เขาหยุดมองไปที่มุมหนึ่งของสวนที่เขาและสุนัขเคยเดินเล่นด้วยกัน เขาเห็นทิวทัศน์ที่คุ้นเคย และในขณะนั้นเขาได้ยินเสียงเห่าดังลอยมาในอากาศ มันเหมือนเสียงสุนัขตัวนั้น ที่เคยทำให้เขารู้สึกถึงความรักที่ไม่มีวันจางหาย เขาหันไปมองอย่างแปลกใจ แต่ก็พบว่าไม่มีสุนัขอยู่ที่นั่น แค่สายลมที่พัดผ่านและเสียงต้นไม้ที่ขยับไปตามทิศทางของลม แต่ในใจเขา เขารู้ว่า สุนัขยังคงอยู่กับเขาเสมอ ในทุกความทรงจำ ในทุกความรู้สึกที่เขามี มันยังคงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา ที่อยู่เคียงข้างเขาตลอดไป เวลาผ่านไปชายหนุ่มได้พบกับคนใหม่ๆ แต่เขาก็ไม่เคยลืมความรักที่สุนัขมอบให้ มันทำให้เขาเปิดใจและเข้าใจในความหมายของความรักที่แท้จริง ไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตของเขา เขารู้ว่าความรักที่แท้จริงคือการรักตัวเอง และการรักคนอื่นด้วยความซื่อสัตย์และไม่มีเงื่อนไข วันหนึ่งชายหนุ่มกลับไปที่บ้านเก่าของเขา เขาเดินเข้าไปในห้องที่เขาเคยเล่นกับสุนัข เขานั่งลงตรงมุมห้องนั้น และนึกถึงเวลาที่เขาใช้ร่วมกับมัน ความทรงจำเหล่านั้นยังคงอยู่ในใจ และเขาก็ยิ้มออกมา เหมือนสุนัขยังคงอยู่ที่นั่น พร้อมที่จะทำให้เขารู้สึกถึงความรักและความสุขในทุกๆวัน เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันที่เขาจะพูดถึงสุนัขตัวนั้นด้วยน้ำตาแห่งความสุข แต่ทุกครั้งที่เขานึกถึงมัน เขาก็รู้ว่าสุนัขตัวนั้นได้สอนเขามากมาย มันสอนให้เขารู้ว่าความรักที่แท้จริงคือการให้ การอยู่ข้างกันในทุกสถานการณ์ และไม่ทิ้งกันไปในยามยาก แม้ในวันนี้สุนัขจะไม่ได้อยู่ข้างเขาแล้ว แต่มันจะยังคงอยู่ในหัวใจของเขา เป็นสิ่งที่เขาจะไม่เคยลืม และมันจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้เขาต่อไป ให้เขารู้ว่า การให้ความรักนั้นไม่เคยเสียเปล่า และความรักที่แท้จริงจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต จบจบ แต่แม้สุนัขจะจากไปแล้ว สิ่งที่มันสอนเขายังคงฝังลึกในใจของชายหนุ่ม เขาเริ่มมองโลกในมุมมองใหม่ ทุกสิ่งรอบตัวไม่ใช่แค่เรื่องของการได้มา แต่มันคือเรื่องของการให้และการรักจากใจจริง เขารู้ว่าเขาจะไม่หยุดที่จะรัก ไม่ว่าจะเจออะไรในชีวิต ทุกๆเช้าชายหนุ่มจะเดินไปที่สวนที่เขาชอบไปกับสุนัข วันนี้เขาไม่ได้ไปที่นั่น เพราะมันเป็นสวนที่สุนัขเคยวิ่งเล่น แต่เขาไปที่นั่นเพื่อเชื่อมต่อกับความทรงจำ และรู้สึกถึงความรักที่เคยได้รับ การเดินในสวนทำให้เขานึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุข และทุกๆการเดินนั้นเป็นเหมือนการบอกลากับช่วงเวลาที่แสนงดงามนั้น วันหนึ่งขณะเดินอยู่ในสวนเขาพบเด็กชายคนหนึ่ง เด็กชายกำลังเดินไปที่นั่นด้วยท่าทางเศร้าหมอง เขาสังเกตเห็นว่าเด็กชายกำลังหันไปมองสุนัขที่เดินผ่านมา เหมือนเขาจะอยากมีเพื่อนรักเหมือนที่ชายหนุ่มเคยมี ชายหนุ่มเดินเข้าไปหามันอย่างช้าๆ เขานั่งลงข้างเด็กชายแล้วเริ่มพูดถึงเรื่องราวของสุนัขตัวนั้น รู้ไหม สุนัขมันสอนเราหลายอย่างนะ ชายหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น มันไม่เคยถามว่าเราเป็นใคร มันแค่รักเราและอยู่เคียงข้างเราในทุกช่วงเวลา เด็กชายมองไปที่เขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย มันจะอยู่กับเราตลอดไปเหรอครับ เด็กชายถาม ชายหนุ่มยิ้มและพยักหน้า ใช่ ถึงแม้ร่างกายมันจะหายไป แต่ความรักที่มันให้เราจะอยู่ในใจเราเสมอ และเมื่อเรามองย้อนกลับไปมันจะทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เด็กชายเริ่มยิ้มออกมาเล็กน้อย และในขณะนั้นชายหนุ่มรู้ว่า เขาได้ถ่ายทอดบางสิ่งบางอย่างที่มีค่า ให้กับเด็กชายคนนี้ ไม่ใช่แค่คำพูดที่เขาพูดไป แต่เป็นความรู้สึกที่เขาได้รับจากสุนัขตัวนั้น และความเข้าใจในความรักที่แท้จริง วันเวลาผ่านไปชายหนุ่มได้แบ่งปันเรื่องราวของสุนัข ให้กับคนที่เขารักและรู้จัก ทุกครั้งที่เขาพูดถึงมัน เขาจะรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ เหมือนกับว่าเขากำลังพาเพื่อนรักของเขากลับมา ให้ทุกคนได้เห็นว่า บางครั้งเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ข้างเรา แต่เป็นสิ่งที่เรามอบความรักให้และได้รับความรักตอบแทน ถึงแม้ว่าชายหนุ่มจะเดินทางไปข้างหน้า แต่เขาก็ไม่เคยลืมสิ่งที่สุนัขตัวนั้นมอบให้เขา เขารู้ว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ความรักที่แท้จริงจะคงอยู่ในหัวใจของเขาเสมอ ไม่ว่าใครจะจากไป แต่ความรักจะยังคงอยู่ และสุนัขตัวนั้นจะยังคงอยู่ในความทรงจำของเขา เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิต ที่ทำให้เขาไม่เคยรู้สึกว่าต้องเดินไปข้างหน้าเพียงลำพัง ในที่สุด ชายหนุ่มเข้าใจว่า ความรักที่แท้จริงไม่เคยหายไป มันเป็นเหมือนแสงที่คอยส่องสว่างในทุกยามมืดมน และเขาจะยังคงเดินไปข้างหน้า พร้อมกับการรักตัวเอง และรักทุกสิ่งที่เขาพบเจอในชีวิต โดยไม่ลืมว่า บางครั้งการให้ความรักนั้นมีค่ามากกว่าการได้รับ จบ จบ แต่แม้ว่าสุนัขจะจากไปแล้ว สิ่งที่มันสอนเขายังคงอยู่ในใจของชายหนุ่ม และเขาก็รู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องพูดออกมา มันอยู่ในทุกการกระทำและในทุกๆวันที่เราให้และรับความรัก มันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องการคำบรรยาย แต่จะคงอยู่ในหัวใจของทุกคนที่ได้สัมผัสมัน วันหนึ่งชายหนุ่มได้พบกับครอบครัวใหม่ เขาแต่งงานและมีลูกน้อย ทุกครั้งที่เขามองลูกของเขา เขาจะนึกถึงสุนัขที่เคยอยู่เคียงข้างเขา เหมือนมันยังคงอยู่ที่นั่น พร้อมที่จะคอยดูแลเขาในทุกย่างก้าวของชีวิต เขารู้ว่าสิ่งที่สุนัขเคยสอนเขานั้น จะยังคงถ่ายทอดไปยังลูกของเขา และความรักจะไม่สิ้นสุด ลูกของเขาเริ่มโตขึ้น และในวันหนึ่งเมื่อเขาพาลูกไปที่สวน ลูกของเขาก็ถามขึ้นว่าพ่อเคยมีเพื่อนอย่างสุนัขไหม ชายหนุ่มยิ้มและตอบด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น ใช่ ฉันเคยมีเพื่อนที่ดีที่สุด เพื่อนที่รักฉันอย่างไม่มีเงื่อนไข มันจะอยู่ในใจฉันตลอดไป ลูกของเขาฟังไปพร้อมกับรอยยิ้ม และเขารู้ว่าลูกจะเติบโตขึ้นด้วยความรักที่มีค่ามากมายจากทุกสิ่งที่เขาเคยเรียนรู้ เวลาผ่านไปชายหนุ่มได้สร้างชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ และเขาก็ไม่เคยหยุดที่จะเล่าเรื่องของสุนัขให้ลูกฟัง เพื่อให้ลูกเข้าใจถึงความหมายของการรักอย่างแท้จริง แม้จะไม่เห็นสุนัขอีกต่อไป แต่การให้ความรักในทุกวัน มันจะยังคงอยู่ในชีวิตเขาเสมอ เหมือนกับการสืบทอดความรู้และค่านิยมที่ดีที่สุด เมื่อเขามองไปที่ภาพของสุนัขในความทรงจำ เขารู้ว่าไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ผ่านไปนานแค่ไหน ความรักที่มันให้เขาจะไม่เคยจางหาย มันจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต และทำให้เขามีความกล้าที่จะรักและเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะเขารู้ว่า ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความรักที่เราให้ไป และไม่มีอะไรที่จะหยุดความรักที่แท้จริงจากการเติบโต และทุกครั้งที่เขานั่งอยู่ในสวน มองลูกวิ่งเล่นด้วยรอยยิ้ม เขาจะรู้ว่าเขาทำดีที่สุดแล้วในชีวิตนี้ เพราะเขาได้มอบความรักและให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ เหมือนที่สุนัขเคยทำให้เขา การเดินทางครั้งนี้จะยังคงมีความหมาย และจะคงอยู่ในหัวใจของเขาไปตลอดชีวิต ในวันหนึ่งเมื่อเขามองไปที่ลูกและครอบครัว เขาจะรู้ว่าทุกสิ่งที่เขาผ่านมานั้นมีค่ามาก และเขาจะไม่หยุดที่จะรักทุกสิ่งที่เขามี เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ล้วนเป็นบทเรียนและความรักที่ไม่มีวันจางหาย และไม่ว่าชีวิตจะพาเขาไปที่ไหน เขาจะไม่ลืมสุนัขตัวนั้น เพื่อนแท้ที่อยู่เคียงข้างเขาตลอดมา ที่ไม่เคยจากไปไหน และจะอยู่ในหัวใจของเขาตลอดไป จบและในที่สุดชายหนุ่มก็รู้ว่าเขาได้เรียนรู้บางสิ่งที่มีค่ามากกว่าแค่การมีเพื่อนหรือการรักใครสักคน มันคือการเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้คำนึงถึงการตอบแทน มันคือการอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลาทั้งในยามดีและยามร้าย เขามองเห็นความสำคัญของการให้และการรักอย่างไม่หวังผล เขารู้ว่าทุกความสัมพันธ์ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนหนึ่งหรือสัตว์เลี้ยงที่รัก ล้วนมีบทบาทที่สำคัญในการทำให้ชีวิตเรามีความหมายมากขึ้น ขณะที่เขามองไปยังครอบครัวที่กำลังเล่นอยู่ในสวน เขารู้ว่าสุนัขตัวนั้นไม่เพียงแค่ทำให้เขาเรียนรู้การรัก มันทำให้เขารู้ว่าการให้ความรักคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตสมบูรณ์ และเขาจะทำให้ทุกวันที่เขาใช้ชีวิตกับครอบครัวเต็มไปด้วยความรักและความหมายเช่นเดียวกัน ทุกสิ่งที่เขาผ่านมาในชีวิต ตั้งแต่การพบเจอกับสุนัขตัวนั้น จนถึงการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและคนอื่น มันคือการเดินทางที่เขาจะไม่ลืม เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่เขาเป็นในวันนี้ และในตอนนี้เมื่อทุกคนอยู่ร่วมกันในบ้าน เขารู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องหาคำอธิบาย มันแค่ต้องรู้สึกถึงมันในใจ เหมือนที่สุนัขตัวนั้นเคยทำให้เขา มันไม่เคยถามว่าเขาคือใคร แต่มันรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข ในที่สุดเขาเดินไปที่สวนอีกครั้ง มองไปยังท้องฟ้าที่กำลังสวยงาม รู้สึกขอบคุณที่ได้เดินทางมาถึงจุดนี้ และรู้ว่าการเดินทางในชีวิตไม่เคยจบสิ้น มันจะยังคงดำเนินต่อไป กับความรักที่เต็มหัวใจ และกับความเข้าใจว่าทุกการเดินทางของชีวิต ล้วนมีความหมายมากกว่าที่เราคาดคิด จบ